สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสบู่เหลว ที่เรียกว่าเป็น sulfate free คือจะไม่มีส่วนผสมของซัลเฟตอยู่ข้างในนะครับ เริ่มต้น part ที่หนึ่ง part A จะมีวัตถุดิบคือ Priori B นะครับ ตัวนี้ ต่อมาแล้วสิ่งที่เราจะใช้ก็คือ พี คิว เจ็ด นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม เตรียมไว้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะใช้ ดีไฮตัน เค ที หรือว่า ชื่อใหม่ก็คือ ดีไฮตัน เอ ซี อี เอส นะครับ จำนวน สามร้อย กรัมนะครับ part B นะครับ จะมีส่วนผสมคืออะลันโทอีนนะครับ เราจะใช้จำนวน ห้าสิบ กรัม เราเทไว้แล้วนะครับ ต่อมากลีเซอรีนเหลวใช้ ห้าสิบ กรัมนะครับ ต่อมาวิตามิน บี สาม จำนวน ห้าสิบ กรัม และเดี๋ยวเมื่อเราผสมเราจะใช้น้ำอีก สามพันสองร้อยแปดสิบ กรัม ขั้นตอนการผสม เราจะใช้ ไพโอลี บี เก้าร้อย กรัม เทคู่กับ มะเขือห้าร้อยห้าสิบ หรือ พี คิว เจ็ด ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมเข้าไปผสมนะครับ เราจะใช้ ดีไฮตัน เค อี เอ เอส นะครับ หรือโคคามิโดโพพิลเบทาอีนนะครับ ผสมเข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ต่อมา part B เราจะเอาอะลันโทอีน ห้าสิบ กรัมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็วิตามิน บี สาม ห้าสิบ กรัมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กลีเซอรีนเหลว ห้าสิบ กรัม เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปนะครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมน้ำร้อนเข้าไปนะครับ เราจะทำการเทน้ำเข้าไปใน part B นะครับ ทั้งหมด สามพันสองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ โดยเราชั่งน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ค่อยเท เป็นน้ำอุ่นประมาณ หกสิบ องศานะครับ ต่อมาเมื่อเราผสม part A เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราจึงเท part B ที่ผสมน้ำเรียบร้อนอุ่นเรียบร้อยเข้าไปข้างในนะครับ เอาละ แล้วเราก็ทำการผสมไปเรื่อยๆนะครับ อืม คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดเนื้อสบู่เหลวขึ้นมา part A กับ part B เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเติมสารสกัด น้ำหอม สารกันเสีย และก็ตัวเพิ่มพิเศษ เช่นตัวปรับกลิ่นให้กับสินค้า สารสกัดที่เราเลือกใช้คือสารสกัดดอกคาโมไมล์ หนึ่งร้อย กรัม น้ำหอม เราเลือก Apple Blossom Kit Hypo ทั้งหมด ยี่สิบ กรัม อิสคากา เอส เอ พี ห้าสิบ กรัม ออกซิทอล วี ดี เก้าสิบสอง จำนวน หนึ่งร้อย กรัม ต่อมาเราจะใส่สารสกัด คาโมไมล์ หนึ่งร้อย กรัมเข้าไปนะครับ ตามด้วยน้ำหอมกลิ่น Apple Blossom ก็สารกันเสีย อิสคากา เอส เอ พี ท้ายก็คือตัวปรับหนืดนะครับ ออกซิทอล วี ดี เก้าสิบสอง ตัวนี้เราจะได้มีความรู้สึก การใช้สบู่เหลวมีความหนืดขึ้นนิดหน่อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราผสมเข้ากัน ใช้เวลาไม่นานมากนะ เราก็จะได้ สบู่เหลวสูตร sulfate free นะครับ และเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งรอฟองมันยุบไป โอ้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ รอฟอง ยุบเนี่ย เราจะได้สบู่เหลว ลักษณะใส มีสีสีนี้เนี่ยเป็นสีของสารสกัดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความหนืดใสตามที่ เรา เราต้องการ ได้เลยนะครับ วันนี้เราขอจบการสาธิต การทำสบู่เหลว ชนิด sulfate free ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผม